Mi Xào นะครับก็เป็นหมี่ผัดแบบ เวียดนามอยู่ที่เมืองหนิงบินนะครับก็ร้านนี้เป็นร้านดังนะ ดูวิธีการผัดเขาครับเป็นยังไงครับ ผมดูแล้วน่าจะอร่อยเพราะว่าคนสั่งกันเยอะมากครับเป็นพวกหมี่ร้าน ร้านนี้ชื่อว่า เอ่อเฝอ เฝอบ่อ แล้วก็ไก่ทุงเย็นนามบิน มีชื่อเยอะผมก็ไม่เข้าใจแล้ว แต่ผมนี่สั่ง Mi Xào ครับ Mi Xào ก็น่าจะเป็นร้านที่ อร่อยสุดเพราะว่า มีคนสั่งกันเยอะมากนะ ก็นี่เขาเตรียมนี่ไว้ใส่ครับ พวกหมูใส่ผักลงไปก่อน เวลา คนผัดไม่ค่อยยิ้มแย้มเนี่ยผมไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่นะแต่ก็อยากให้เห็นวิธีการทำนะ อ๋อผัดหมี่แล้วก็เอา อย่างอื่นไป ไปเพิ่มนะครับ นี่ครับใส่พวกเครื่องที่เขาเตรียมไว้แล้ว ผักลงไป นะครับ อร่อยครับท่าทางผมอาจจะสั่งเพิ่มอีกสักหนึ่งอันถ้าเกิดว่าอร่อยอย่างนี้นะ นะ แห้งๆ ใส่หมูใส่เนื้อลงไปครับ วันนี้หิวมากครับข้าวเช้าไม่ได้กิน เรียบร้อยครับปลาเสร็จก็ ผมจะได้กินครับ <coughs> ร้านไหนที่ไม่ค่อยยิ้มเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าถ่ายเยอะนะครับ เขาดูเคร่งเครียดกับการงานแล้วก็ไม่อยากซ้ำเติมความเครียดเขา ก็ตอนนี้ รอครับ รอเขามาเสิร์ฟแล้วก็กินอย่างมีความสุขนะครับ หิว แล้วแต่ผมไม่ตั้ง ไม่ตั้ง ก็นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ ผมเดาว่าคงจะต้องบีบมะนาวไปหน่อยเมื่อกี้มีร้านโต๊ะคนที่มาใหม่สั่ง Mi Xao ทั้งหมดนี่ ประมาณเจ็ดแปดคนทุกคนสั่งหมดแล้วครับไอ้ Mi Xao เนี่ย ก็คงจะน่าจะอร่อยอันนี้ก็บีบไงก็ไม่ออกครับ
ไม่ออกพี่เอาอันนี้อันนี้นี่อร่อยกว่า
ของปลอม อะไรนะ พริกในสูตรของเขานะครับ
ช้อนนะพี่
จริงแล้ว ก็ไม่รู้เขาใส่หรือเปล่าครับแต่ผมดูแล้วมันน่ากินดีใส่ให้มันครบๆนะครับ มะนาวอีกหน่อยไหม จะได้แบบครบสูตรเลย เรียบร้อยครับ ชิมครับ น่ากินครับ แต่ที่นี่เวลาเขาทำเนี่ยเขาจะ เหมือนกับว่าใส่จานใบเล็กๆนะครับไม่ใส่จานใบใหญ่เท่าไหร่ น่ากิน มีพริกไทยครับ เออลืมบอกไปเมืองนี้เขามีพริกไทยดังนะ พริกไทยดำจากภัตตาคาร แต่ผมก็ไม่ได้เคยได้เข้าไปกินนะภัตตาคารที่นี่เขาจะขึ้นชื่อแล้วก็ มีพริกไทยดำที่อร่อยพออ่านหนังสือมานะครับแต่ก็ไม่เคยกินดู อร่อยนะ เนื้อนิ่มนะครับ เนื้อวัวก็ผัดหมักมามั้ง นิ่มอร่อย อร่อยครับ ไม่ผิดหวัง อร่อยครับ อืม อร่อย เยี่ยม พอดีป่ะ
หัวขาด
เยี่ยม วางไว้ดีแล้ว น้ำซุปอร่อยไหม
อะไรพี่
น้ำซุปซุปอร่อยไหม
อร่อยพี่นี่ของพี่เนี่ย มีเม็ดพริกด้วยนะพี่เอาไหมพริกสด
ไปกินกาแฟฝั่งนู้นนะ ซุปอร่อย
เด็ดขาดเลยซุปอ่ะ
ซุปแบบเนื้อวัวนะ
อืมซุปวัว
ซุปอร่อยจริง
ผมเติมถ้วยสองอ่ะน้ำซุปอ่ะ
นี่ไม่กินรสหวานนะนี่ไม่กินรสหวานนะ
อยู่นี่ไม่กินรสหวานนะ ออกเปรี้ยวเค็มอยู่นี่ไม่กินรสหวานนะ ออกเปรี้ยวเค็ม
ซุปเด็ดขาดมาก
อะไรไม่
ต้มซุปอร่อย
กินเนื้อวัวติดมาเลย
ก็